คำถามจากทางบ้านนะครับ เดือดร้อนนายจ้างสามารถไล่ออกได้ไหมคะ ไล่ออกได้ครับ แต่ถ้าการไล่ออกนั้นไม่เข้าเหตุตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด การไล่ออกนั้นเท่ากับเลิกจ้าง สิ่งที่นายจ้างจะต้องจ่ายนอกจากเงินเดือน และ โอ ที ในกรณีให้ออกทันทีเนี่ย ก็จะมีในส่วนของค่าจ้างแทนบอกกล่าวล่วงหน้า พักร้อนที่มีที่เหลือเนี่ยจะแปลงเป็นเป็นเงิน แล้วก็ในส่วนของค่าชดเชยตามอายุงาน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนายจ้างอาจจะไปโดนในส่วนของค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นนายจ้างในกรณีของผู้ถามเนี่ยสรุปว่านายจ้างไล่ออกได้นะครับ แต่นายจ้างก็ต้องจ่ายเงินตามที่ผมกล่าวมาครับ ถ้าเป็นการเลิกจ้างไม่เข้าเหตุตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า หากท่านใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ หากต้องการต้องการจ้างว่าความหรือปรึกษาคดีก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับ ขอบคุณครับ